งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครูปราณี ทองม่วง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่ากูบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม เกิดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านห้วยส้มป่อย ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ด้านครอบครัวสมรสกับนายทรงสรร ทองม่วง มีบุตรด้วยกันสองคน ด้านการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านท่ากูบ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านห้วยหนองโดน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนศรีเทพบาลอนุสรณ์ จบการศึกษาปกสต้นที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา จบปริญญาตรีที่ราชภัฏนครราชสีมา เอกประถมศึกษา เข้าบรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านซับใหญ่ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านท่าชวน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านท่ากูบ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านท่าชวน เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านท่ากูบ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ปากกาหัวใจ
ครูปราณ
เขียนชื่อครูไว้
ี ทองม่วง
บูชา
จากใจศิษย์
จารึกพระคุณสูงค่า
ท่านมีจิต
ผู้นำวิชามาให้
เมตตาเป็นหนักหนา
เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ
หมั่นดูแล อบรม ศิษย์ก้าวหน้า พัฒนา ดั่งหทัย
จึงทำให
ด้วยใจหมาย
้ศิษย์มีวันนี
จากสามสิบ
้หากครูแสนดี
กันยาหกห้านี้
ยังติด ตรึงที่ดวงใจ
ครูคนด
เป็นคนีผู้มีแต่ให
ท่านเกษียณ
้
น่าใจหาย
มีใจ สู้งานเต็มที่
ความทรงจำ
รักศิษย์ทุกคน
ยังตราตรึง
ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี
มิเสื่อมคลาย ไม่จางหาย
จับชอบเขียนคุณความดี
จากท่ากู่
จับมือชี้คุณธรรม
ชั่วนิรันดร์
ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่ง